สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูแอนนะคะ ในเรื่องการนำไฟฟ้าของวัสดุ วัสดุนะคะก็จะมีอยู่ 2 ประเภทก็คือ 1. วัสดุที่สามารถนำไฟฟ้าได้ และ 2. วัสดุที่ไม่สามารถนำไฟฟ้าได้นะคะ วัสดุที่สามารถนำไฟฟ้าได้นะคะ เราจะเรียกว่าตัวนำไฟฟ้าค่ะ และวัสดุที่ไม่สามารถนำไฟฟ้าได้นะคะ เราจะเรียกว่าฉนวนไฟฟ้าค่ะ ต่อมาเรามาดูการทดลองการนำไฟฟ้าของวัสดุกันเลยนะคะ ว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลย อุปกรณ์ที่เราจะนำไปต่อกับวงจรไฟฟ้านะคะ ได้แก่ยางลบ คลิปหนีบกระดาษ และฝาขวดน้ำพลาสติกนะคะ ในการทดลองนะคะ เราก็จะนำคลิปหนีบกระดาษ ฝาขวดน้ำพลาสติก และยางลบนะคะ มาเชื่อมต่อกับวงจรนะคะ แล้วสังเกตดูว่าหลอดไฟของเรานะคะ จะสว่างหรือไม่นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ขั้นที่1นะคะ จะนำคลิปหนีบกระดาษมาเชื่อมกับวงจรนะคะ หลอดไฟสว่างนะคะ ต่อไปฝาขวดน้ำพลาสติกค่ะ ไม่สว่างนะคะ แล้วต่อไปยางลบค่ะ ไม่สว่างนะคะ จากการทดลองนะคะก็สามารถสรุปได้ว่ายางลบเป็นฉนวนไฟฟ้านะคะ เพราะว่าหลอดไฟไม่สว่างค่ะ คลิปหนีบกระดาษเป็นตัวนำไฟฟ้านะคะ เพราะว่าหลอดไฟสว่าง และขวดน้ำพลาสติกนะคะ เป็นฉนวนไฟฟ้าค่ะ เรามาดูการทดลองต่อไปกันเลยนะคะ ว่าวัสดุแต่ละชนิดเนี่ยจะสามารถทำให้หลอดไฟสว่างได้หรือเปล่านะคะ จากผลการทดลองนะคะก็สามารถสรุปได้ว่า วัสดุที่นำมาต่อในวงจรแล้วทำให้หลอดไฟสว่างนะคะ วัสดุนั้นเป็นตัวนำไฟฟ้าค่ะ ส่วนวัสดุที่นำมาต่อในวงจรแล้ว หลอดไฟไม่สว่างนะคะ วัสดุนั้นก็คือฉนวนไฟฟ้านั่นเองค่ะ ค่ะและเราก็ได้เรียนในเรื่องการนำไฟฟ้าของวัสดุกันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ